เกิดเหตุการณ์น่าตกใจในรัฐยะโฮร์ ประเทศมาเลเซีย เมื่อคู่หมั้นที่มีกำหนดแต่งงานกันในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ถูกเจ้าหน้าที่กรมศาสนาอิสลามรัฐยะโฮร์จับกุมในข้อหา คัลวัต หรือการอยู่ใกล้ชิดกันตามลำพังระหว่างชายหญิง ที่ไม่ใช่สามีภรรยา ซึ่งเป็นความผิดทางศาสนา เจ้าหน้าที่ได้บุกไปห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งในกัวลายง เวลาหนึ่งทุ่มสามสิบนาที ตามโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของกรมศาสนาอิสลามรัฐยะโฮร์ เจ้าหน้าที่เคาะประตูห้อง และฝ่ายหญิงใช้เวลาสักพักจึงเปิดประตู โดยเธอบอกว่าอยู่คนเดียวในห้อง แต่คุยกันได้สักพัก เจ้าหน้าที่ก็พบว่ามีผู้ชายซ่อนอยู่ใต้โต๊ะในห้อง ทั้งคู่ซึ่งอายุ ยี่สิบ กว่าๆ มีกำหนดจัดงานแต่งงานในอีกหนึ่งเดือน โดยฝ่ายหญิงเดินทางมาที่รัฐยะโฮร์เพื่อพบครอบครัวว่าที่สามีก่อนงานแต่ง โพสต์ของกรมศาสนาอิสลามรัฐยะโฮร์ระบุว่า ทั้งคู่ตัดสินใจพักโรงแรมด้วยกัน เพราะน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้พบกันก่อนแต่งงาน กรมศาสนาอิสลามรัฐยะโฮร์เสริมว่า ทั้งคู่เหมือนจะทดลองอยู่ด้วยกันก่อน แม้ว่าทั้งสองจะยังไม่ถือว่าเป็นคู่ที่ฮาลาลอย่างถูกต้องตามศาสนาก็ตาม การกระทำนี้ถือเป็นการละเมิดกฎหมายอิสลามในมาเลเซียอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในรัฐยะโฮร์ และเป็นอุทาหรณ์ที่เน้นย้ำถึงข้อจำกัดทางศาสนา ที่คู่รักที่มั่นหมายกัน จะต้องปฏิบัติตามก่อนการสมรสอย่างเป็นทางการ